เข้ามาเช็คผลงานของกันดั้มนะคะ ดูว่าล็อกได้หรือเปล่านะคะ ปรากฏล็อกได้นะคะ แต่เปิดออกได้ไหมคะ ออกไม่ได้นะคะ ก็ขอเปลี่ยนผู้รับมรดกนะคะ จากกันดั้มเป็นฮาร์ดนะคะ
ระวังระวัง
อ๋อไม่ไม่ไม่เปลี่ยนเป็นเอกแล้วกัน เอกจะได้ช่วยออกไป โอ้ยตายแล้วโชคดีแล้วเนี่ย ที่โดนล็อกตอนที่มีคนอยู่ข้างนอกนะ ถ้าเกิดว่ามาทำสวนคนเดียวแล้วมาโดนล็อกอย่างนี้นี่แย่เลย
เออจริงๆที่แม่ไปโดนล็อกคนเดียวนะ
ฮะ
แง่นี้เว้ย
อะไรนะ
แง่นี้เว้ย แล้วก็ยังเข้ามาก่อน
เอกเราเราน่าจะเปลี่ยนวิธีของเอ่อประตูเนาะ อย่าให้พี่ต้องโดนล็อกอย่างนี้เลย พี่ว่าเอาเป็นแบบว่าขัดขัดกรเอาเนาะ
นี่คือเหตุผลที่ห้องน้ำเขาใช้เป็นแบบให้มันหนี
เออ
ให้บันไดหนีได้
เออ มัน มัน เออ เออ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับพยายามสอดเข้าไปแล้วก็กดกดให้ให้กรมันหุบกลับเข้าไป หุบกลับเข้าไปหาประตู
ฮะ แม่เหรอ
อ๋อเดี๋ยว
โอ้ย
แม่เปลี่ยนกรดีกว่าแม่
เรียกกู้ภัยไหม
เฮ้ยมันไม่ถึงขั้นต้องเรียกกู้ภัย
ได้แล้วนะคะ แจ้งตำรวจจับมันเลยค่ะ
ต่อห้องนี้
ไม่เกี่ยวนะอาจารย์
ห้องข้างนอกห้องข้างนอก
ฮะ
อ๋อมันแข็งกว่าปกติด้วยอ่ะ
มันไม่ใช่ประเด็น ไม่เอาแบบนี้แล้ว ไม่เอาแล้ว
อันนี้
หลังจากที่ติดอยู่ในห้องน้ำเกือบ สิบนาทีนะคะ ตัดสินใจว่าเปลี่ยนล็อกทั้งหมดนะคะ เอาเป็นแบบที่ไม่ใช่ลูกบิด เพราะว่า เคยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ครั้งนี้เขาไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือห้องน้ำที่บ้านใช้เหรียญหมุนเนี่ย เดือยที่ปักเข้าไปในวงกบอ่ะ มันค้าง แล้วไม่ว่าจะใช้กุญแจไขยังไงก็ไขไม่ออก ซึ่ง เราเห็นแล้วว่าถ้าเด็กๆติดในห้องน้ำก็ไม่สามารถช่วยออกได้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็เลยบอกเอกว่า <laughs> พี่ยอมจ่ายทุกอย่าง <laughs> ช่วยเปลี่ยน ให้เป็นล็อกแบบที่ว่ามันไม่สามารถติดแบบนี้ได้ ก็จะเป็นล็อกแบบเอ่อน่าจะเป็นสับลงนะคะ ถ้าเกิดมันมีปัญหาอะไรก็เอาเอ่อ เหล็กแผ่นๆแข็งๆก็ ตักขึ้นเลยเหมือนห้องน้ำตามห้างอะค่ะ แล้วก็ ซื้อแบบ ที่ล็อก มาคล้องสายยูเพื่อไม่ให้พวกคนไร้บ้านหรือว่าคนจรจัดอะไรเงี้ย มาใช้ห้องน้ำ แต่ว่าไม่เอาแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้ว เอ่อ ลูกบิดนะคะ ซึ่ง เอ่อ ประตูก็จะไม่สวยอะค่ะ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะหาอะไรมาปิดรูเอานะคะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งอีกรอบ เมื่อกี้ก็ไปมาแล้วโกลบอล แต่คราวนี้จะไปโฮมโปรนะคะ